สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาหน้าถีบนะครับ วันนี้ผมมีรถ จักรยานรุ่นหนึ่งจะมาปิดรุ่นนะครับ เป็นเสือภูเขาล้อ ยี่สิบหก นิ้ว เฟรมอลลอยนะครับ คันนี้ ถ้าเกิดจะเอาไปขี่หน้าบ้านผมว่ามันเหลือๆนะ ผมว่ามันเป็นเพดานของรถที่คุณจะไว้ขี่ออกกำลังกายขี่เล่นหน้าบ้านแล้ว นะครับ มันเป็นรถที่ คุณจะซื้อเอาไว้เผื่อ คุณจะไปเที่ยวนะครับ ไปลุย นะฮะ เพราะว่า มันมีดิสเบรกน้ำมัน นะครับ และเกียร์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ไอ้เกียร์ ยี่สิบเจ็ด speed นะครับ พอเกียร์ ยี่สิบเจ็ด speed ปุ๊บเนี่ย มันจะเอาเป็นรถที่แบบเอาไว้เผื่อๆที่คุณจะเอาไว้ ขึ้นเนินขึ้นเขาแล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อไว้ขี่หน้าบ้านนะก็ อาจจะแค่เอาไว้ ถ้าเกิดเวลาเจอสะพานคุณก็ไปขึ้นสะพานแค่นั้นเอง นะครับ ในชีวิตเรามันก็เราก็ไม่รู้หรอก มีเราก็เผื่อๆไว้บ้างก็ดี นะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดกับเรา ในอนาคต นะครับ TrinX นะครับ รุ่น เอ็กซ์ วัน เดี๋ยวเราจะมาเซลล์กันปิดรุ่นไปเลยนะครับ ของเหลือน้อยมาก คันนี้พิเศษยังไงนะครับ คันนี้เป็นโช้คลม นะครับ โช้คลมถามถามว่า เพียงพอกับการใช้ไหม ผมว่ามันเกินไปนะครับสำหรับคนที่จะซื้อไปขี่หน้าบ้าน ขี่พื้นราบนะครับ แต่ถ้าคุณจะซื้อเผื่อเอาไว้ท่องเที่ยวนะครับ ไปลุยป่าลุยเขา หรือต้องการความนุ่มนวล จัดไปเลยครับคันนี้โช้คมันเบานะครับ โช้คมันเบา โช้คลมมันมันดียังไงนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย โช้คลมนี่ โช้คลม โช้คลมนะครับ มันจะใช้การเติมลมบนนี้นะครับ เติมลม ถ้าโช้คปกติมันจะมี น้ำมันมีสปริงอยู่ในนี้นะครับ มันจะมีน้ำหนักนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้างในมันจะไม่มีน้ำมันไม่มีสปริง นะครับ มันจะมีเป็นลม เพราะนั้นโช้คนี่จะเบา กว่าโช้คทั่วไป แล้วก็จะนุ่มนะครับ ขี่สบาย พวกนี้มันยุบไปเยอะนะครับ ถ้าเกิดคุณจะปรับความนุ่มของโช้คเนี่ย คุณก็เอา ใส่ลมน้อยๆนะครับ ใส่ลมน้อยๆปุ๊บมันก็ยุบ ยุบ ยุบมาลึกมาก นะครับถ้าเกิดต้องการให้โช้คมันยุบน้อยๆ เอ้ย ต้องการให้ยุบมากๆนะครับคุณก็ใส่ลม น้อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการให้ยุบน้อยๆ คุณก็ใส่ลมให้มากๆมันจะยุบน้อยๆ นะครับ นี่คือโช้คลมนะครับแล้วคันนี้มันเป็น โช้ครีโมทนะครับมีสายรีโมทคุณไม่ต้องก้มมาปรับรีโมทนะครับ ปรับตรงนี้เลย นะครับ ถ้าเกิดคุณขี่พวกโช้คลมเนี่ยแรกๆคุณก็แบบรู้สึกว่าหน้ามันเบาๆนะครับ ถ้าพูดถึงโช้คลมนะถ้า พวกรถรุ่นใหม่ๆเช่นพวก Mercedes อะไรพวกนี้ครับพวกนี้โช้คมันเป็นลม นะครับ แล้วอันเนี้ย เฟรมอลูนะครับไม่ใช่คาร์บอนแต่ว่าหน้าตามันมันเหมือนคาร์บอนเลยนะครับ คือเขาเจียมานะครับเขาเจียรอยเชื่อมมาแล้วมันจะเลยดูเหมือนพวกเฟรมคาร์บอนนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบที่สำคัญอันคือ เป็น Altus นะครับ เป็นชุดเกียร์ Altus Altus คือมี ยี่สิบเจ็ด speed นะครับถ้าเกิดคุณขี่หน้าบ้าน ขี่ออกกำลังกายในเมืองเนี่ย อันเนี้ยผมว่ามันก็เต็มที่แล้วนะฮะ สำหรับตัวนี้นะแล้วเกิดคุณจะซื้อเผื่อก็คือ เผื่อไปก่อนเนี่ยพวกสามสิบหรือพวก cross country อันนั้นต้องไปไปพวกไต่ของไต่เขาแล้วนะครับ อ่ะอธิบายให้ฟังนะครับ มีทั้งหมดเก้าเฟืองนะครับ อันใหญ่สุดนะครับใช้แรงน้อยนะครับขึ้นเนินขึ้นสะพานขึ้นเขานะครับอันเล็กสุดคือไว้ทำความเร็ว นะครับสำหรับด้านหลังนะครับมีเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ข้างหน้า นะครับ ข้างหน้ามีสามเล็กหนึ่ง สอง สามอันใหญ่เนี่ยไว้ทำความเร็วนะครับ อันกลาง ก็ใช้กำลังในระดับระดับกลางๆอันเล็กสุดก็คือขึ้นเขาขึ้นเนินขึ้นสะพาน นะครับ อันนี้จะเป็นเฟรมที่แบบดีไซน์มาให้ขี่แบบสบายๆนะครับ สบายๆยังไงเห็นไหมครับ เฟรมมันจะโค้งๆนะครับมันจะเวลาลงมันจะแบบให้ตัวได้ นะครับเป็นเฟรมที่ออกจะไปทางย้วยๆหน่อย ย้วยๆก็คือมันก็จะขี่สบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะไปแบบพวกกดแล้วพุ่งกดแล้วพุ่งเนี่ยเฟรมพวกนี้มันเฟรมที่ย้วยๆมันจะไม่ค่อยพุ่ง แต่เน้นขี่สบายนะครับ ถ้าเกิดจะเอาไปแข่งขันก็ต้องเป็นเฟรมอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ ล้อเป็นยี่สิบหกนิ้ว ยี่สิบหกนิ้วดีไง เนี่ย พื้นสัมผัสกับถนนมันมันเยอะกว่านะครับ พื้นสัมผัสถนนมันเยอะกว่า แต่ว่ามันจะมีแรงต้านนะครับ มันอาจจะไม่เร็วเหมือนพวกล้อเล็กๆนะครับ แล้วก็ ดุมเป็น Novatec นะครับเป็นดุม seal bearing โชคอัพน้ำมันเอ้ยไม่ใช่ดิสเบรกน้ำมันนะครับข้างในเป็นดิสเบรกน้ำมัน นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นปั๊มเป็นปั๊มดิสข้างในมีน้ำมันอยู่นะครับใช้งานนานครับ ใช้นานเลยใช้ลืมเลยนะครับพวกนี้ถ้าเสียก็เอาไปเข้า เข้าร้านเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยเสียหรอก นอกจากไปเจออุบัติเหตุ นี่ครับ ข้างบนมันจะปั๊มน้ำมันเข้ามาในนี้ ทำให้ เราใช้แรงน้อยในการเบรกนะครับมีปลดเร็วล้อหน้าให้ ง้างนะครับง้างแล้วก็ถอดล้อได้ นะครับ ลองดูนะครับลองดูทั่วๆ เหลือของเหลือน้อยนะครับเดี๋ยวรุ่นนี้เราปิดรุ่นไปเลย นะครับ เดี๋ยวปิดรุ่นกันไปเลย อุปกรณ์ของดีๆทั้งนั้นนะครับราคาไม่แพงด้วย สำหรับใครสนใจนะครับก็มาชมตัวจริงได้ที่โกดังจักรยานโกไบค์ จักรยานราคาหน้าถีบนะครับอยู่บางนาตราดกม ยี่สิบเลยสนามบินสุวรรณภูมิมานิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข และขอให้ความรักคุ้มครองทุกท่านนะครับ รักฉันถีบฉันบ้างนะที่รัก เดี๋ยวเราพาชมร้านเลยนะวันนี้มี มีเยอะนะฮะมีอยู่สองร้อยกว่าแบบ มาถึงก็เลือกสีเลือกไซส์ได้เลยนะครับ ตัวท็อปๆนะครับตัวแข่งขันเสือหมอบคาร์บอนสเปคสูงๆมีหมดเลยนะครับ ในว่างเดี๋ยวผมจะรีวิวละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ